นายหากระสุน MP ช่วยเราหน่อย นาย
อะไรวะอ๋อใครคือนายวะมันเรียกใครว่านายไม่รู้จัก
สวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับสู่ DUKKY Channel ค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแกล้งทีมเหมือนเดิมเพราะว่าทุกคนชอบให้พี่แกล้งทีมมาก วันนี้พี่จะแบบแกล้งเบาๆไม่ซีเรียสแกล้งประมาณว่าใช้สรรพนามเรียกทีมอะแบบนายนายนั่นนายนี่เราคือปกติอะเราจะเรียกว่าทีมแล้วก็เขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเรียกแบบนายแล้วก็เราเหมือนตอนที่เรากับทีมรู้จักกันแรกๆนะคะ พี่จะเรียกแบบนั้นนะคะทุกคน เอาไม่เข้า เอาทำไมในทีมไม่เข้าอ่ะ เอาในทีมไม่เข้าทุกคน ฮัลโหล
แต่งตัวอะไรอ่ะ
เอาก็แต่งตัวหล่อเท่ไงไม่เคยเห็นเนาะ
อะไรวะเราไม่เคยเห็นมันคือชุดอะไรอ่ะ
ชุดในตู้ไอ้นั่นตู้เดมอน วันนี้นายเล่นไหม
คุยกับใครอ่ะ
นาย เอ้าก็คุยกับนายไง
ใครคือนาย
ก็ทีมไง
เอ้าแล้วทำไมต้องเรียกนาย
เล่นไหม
เล่นอ๋อ
นาย อุ้ยตุ๊กแกร้อง นาย
นายอะไรตัวไม่เคยเรียกเขาว่านาย
นาย นายตุ๊กแกร้อง
ตัวไม่เคยเรียกเขาว่านาย
ทำไมอ่ะ
ตัวมีแต่เรียกชื่อเขา
อ๋อ นายทีมไง
ไม่ใช่
นายทีม นายลงไหนเธอลงไหนอ่ะ
ไม่ใช่นาย ไม่ใช่นายโอ้
เธอลงไหน อุ้ย เครื่องบินเปลี่ยนรูปแบบด้วย ไม่ได้เข้าเกมนาน
และกี้ก็ไม่ได้เคยเรียกเขาว่าเธอด้วย
โอ้ย มีรูปดีไวแล้วก็คนนี้ ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ นาย
ชื่อนามิ
ชื่อนามิ รีไวแล้วก็นามิ
เขาอาจจะเป็นชิซุกะก็ได้นะ
ถ้างั้นข้างขวาก็เป็นโดมิตะ โดราเอมอน
นี่ไง ตอน
โดราเอมอนหัวสีเหลือง นายโดด
ล้อห้องนายวาซาน
โอ้ยนายเห็นเกงในเราไหม
ไม่เห็น
เอานายเข้ารหัสเรานาย
กี้ไม่เคย
ไปเปลี่ยนกระเป๋าเราทำไมอ่ะ เราไม่อยากได้กระเป๋าวันนี้
กี้ไม่ กี้ไม่เคยเรียกเขาว่านาย
เอาเรียกได้ยังไงก็ได้เหอะนายปกป้องเราด้วยนะ เราไม่มีปืน อุ้ย นายยิงอะไรอ่ะ
ยิงนก
เกมนี้มันไม่มีนก
มีแต่ไก่
มีแต่คนเล่นที่นกเท่านั้นแหละ
ตัวมีแต่ไก่ไก่คือตัว
เออ ต่อยกับเราป่ะ
เล่นสี่เดียว
นายต่อยกับเราป่ะล่ะ ฮะ
อะไรนายอะไรเป็นอะไรตัว
ถ้าจะพูดแบบนี้อ่ะ นายหาเหรียญช่วยเราหน่อย นายหากระสุน MP ช่วยเราหน่อย
ไม่มีโอ้กระเป๋ายังไม่มีเอ้ยกระเป๋ามีกระเป๋าสองเองเนี่ย
เอ้ยรอด้วยดินาย
อะไรวะเอ้า ใครคือนายวะมันเรียกใครว่านายไม่รู้จัก
นายทีมไง
ไม่มีหรอก
มี
ไม่เคยเรียกเขางี้
เธอ
อืมเจ๊ไม่เคยเรียกเขาว่าเธอ
คนรู้จักกันบ้าอะไรเขาจะเรียกกันว่าเธอ
อะไรคนรู้จักหาอะไรล่ะ
เอาทำไมพูดไม่พอจัง
ไม่โอ้หาพูดเด้อแม่
โอ้ยตุ๊กแกร้องอีกแล้วนายช่วยด้วยแล้วก็ตุ๊กแก นาย <laughs> นายนายรอเราด้วยนาย
ไม่ อืมเจ๊ไม่เอาดี
เธอรอเราด้วย
ๆอืมเจ๊ไม่เคยเรียกเขาว่าเธอกับนาย
ทีมรอเราด้วย
มีละแม่งมีเยอะเกินไงแบบจำไม่ได้นะเงี้ย
<laughs> เราไม่เห็นจะมีใครเลยนาย นายมีใครนะ นายมีกี่คนนะ
มี20 กว่าคน
ชื่ออะไรบ้างนะชื่ออ๋อม ชื่ออ๋อม
ไม่ใช่ละหนึ่ง
ชื่ออ๋อมชื่อน้ำ
โอ้โห เอาเดี๋ยวถ้าอะไรครบอ่ะ
มันเยอะชื่ออ๋อมชื่อน้ำอ่า
ฮึ
ชื่อเนย
ฮึ
ชื่ออลิสเหรอ
<laughs>
ชื่อ ชื่อเฟิร์นอ่ะ
บอกว่าแฟนเขา
ชื่อฝน
บอกว่าแฟนเขาชื่อว่าโนบิตะ
ชื่อฟ้า ชื่อมิ้น
อืมไล่โอ้โหเออไล่มาซะ
ชื่อเตย ชื่อแพลว
ไม่เคยมีเตยกับแพลวไม่เคยมี
แสดงว่ามึงเคยมีคนชื่อมิ้นใช่ไหม
ในประวัติศาสตร์ ในเดธโน้ตมันไม่มีนะ
ว้ายเฮียเนี่ย
อะไรอะไรอันนั้นไม่มีไม่เคยมี
ไม่
เป็นไงล่ะโดนปั่นคืนบ้างอะ
เราก็มีแต่นายคงไล่หมดหรอกเพราะว่ามันเยอะเกิน <laughs> เวลาเรียกใครก็จะเรียกว่าเธอเธอแบบนี้มันค่อยไม่ต้องเรียกชื่อมันค่อยจำชื่อแบบเวลาจำชื่อไม่ได้ก็จะเรียกเธอแบบนะ
กีมีมากแค่ไหนเขามีมากกว่ากีสองเท่าอ่ะ
เหรอ <laughs> ถ้าเกิดเรามีแล้วอย่าร้องไห้นะ
อืม
เอาเปล่า
หาดีให้ได้ครึ่งเขาก่อนอ่ะ
เอาไหมล่ะ
เออเอาดิ
ถ้างั้นเราก็เลิกกันเลิกกันแล้วก็ไปหา
กูท้า ไปหามาดิอ่ะหาหามาหาหาดีครึ่งเขาอ่ะ
เราเลิกกันไหม
กล้าพูดอะ
เราเลิกกันไหม
หาดีให้ได้ครึ่งคอนเด้อไม่
อ๋อถามนายเราเลิกกันป่ะ
อะไรเราเพิ่งรู้จักกัน
อ๋อโอเคแสดงว่าเราไม่เคยคบกันใช่ไหม
เราเพิ่งรู้จักกัน
โอเค จบจากนี้แล้วก็โทรหานะ จะไปคุยกับผู้ชายในไลน์โอเคไหม
ไม่
มีผู้ชายในไลน์อยู่คนหนึ่งชื่อพี
โอ้โห
ชื่อพีแล้วก็ชื่อเพชร
เขาเป็นพี่น้องกันไหม
เป็นพี่น้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นแฟนแล้วนะ
อื
ก็
มดีแล้ว
เรายังไม่ได้คบกัน
อ๋อ
ตอนนี้พี่อยู่ในเกม Plushie Frenzy นะคะทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่พี่แบบติดมากๆ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันได้ตังค์ง่ายมากทุกคนดูดิมาถ้าใครไม่เชื่อพี่นะ พี่จะเล่นให้ดูนั่นไง รางวัลก้อนโตนี่600 บาทเบาๆ เอาดิเอาดิ ได้ตังค์ง่ายยังไม่พอแถมยังมีโปรโมชั่นอีก สมัครเล่นเกมอ่ะ รับโบนัส 20%ทุกยูด้วย ถ้าแนะนำเพื่อนยังได้ 0.6%จากการแนะนำเพื่อนเลยนะเว้ย ดูดิ มันได้ตังค์ง่ายขนาดนั้น
ยังไม่ได้เข้าบาซาน
นายก็ไปหา
อ๋อ อ๋อ
นายก็ไปหาคนชื่ออ๋อมนายตัวนั้นเลย
อันไหนที่ อันไหนที่กี้สบายใจกี้เอาคนนั้นล่ะ
นายมาเฝ้าเราดีเราจะฟาร์มของ
แล้วเจมผิดเจมรู้ทุกอย่างในเกม
นาย
เราไม่สามารถดึงของคืนให้ทุกคนได้นะครับ ดึงส้นตีนกูข้อหน้ามึงได้เมื่อไหร่เวน
เอ้ยพูดดีๆดิทำไมพูดกับแฟนแบบนั้นวะ
ฮะล่อง
นายทำไมเราได้ค่าแค่ตัวเดียวเองอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่าให้นายแค่ยืนให้กำลังใจเราก็พอ
ค่าอีเวนต์นั่นได้ไหม
นายมีตัวเกิด
เออก็นายไม่ดูเอง
สมชายเลย
กำลังไป สมชายเหี้ยอะไรล่ะตัว จะกระโดดทำไมล่ะนาย <laughs>
ตัวชื่อสมชายเหรอ
ใช่นายอย่าเพิ่งหนีจากเราเราฟาร์มของอยู่ อุ้ยไอ้วอโคตรเยอะนายมาเอาไอ้วอเร็วไม่ต้องเอาหรอกเราละ
ไอ้บอกเคยเจอ
อุ้ยอย่าสอนควมตีปากกูเลยเอ้ยนายมาหาเราหน่อยเรากลัว
นายมันมีบักเด่งแลนอยู่หลังเราอะนาย
ไม่เห็น โอ้ยนายก็ใจเย็นๆดีวะ
มันแล่นมาแล้วน่ะมันแล่นมาแล้วเธอ
โอ้
เฮ้ยตกใจหมด
ไหนนายเราไม่เห็นจะเห็นเลย นาย
พลังแห่งลุงพลลุงพลจนสถิติที่ข้า
นายมันเจ็บมาก เอ้านายมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เราโดนลัดนาย นายช่วยด้วยเราเล่น
ตัวลุงพลมันจะสถิต
ไม่เป็น
<coughs> ลุงพลแกจะสถิตที่เขา
นายพูดเขาทำไม นายเข้าวงเหอะเรากลัวเหอะเร็วเรากลัวนายมาหาหน่อย
เออเดี๋ยวเขาได้ไปหาละ
อุ้ย วางกับระเบิดเหรอ
บอ
ภาษาอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่อง
ภาษาอินเดีย จริงๆเราเป็นลูกครึ่งอินเดีย
ลูกครึ่งสกอยหรือเปล่า
หึ
ลูกครึ่งเขมรเนี่ย
สมชายเราจะให้นายเป็นปิดชีมัน
ไม่
ไม่อ๋อ
ไม
นายชื่อสมชาย
่
วันนั้นนายจำ
ทีม
ได้ไหมวันนั้นที่นาย <laughs> ที่นายส่งบัตรประชาชนให้เราดูอะ
วันนั้น วันนั้นที่เราเปิดทำให้นายดูเหรอ
ตัวเดินตาไก่
นายยิงไก่ตั้ง10ตัว โอ้โหสงสารเขาเนาะ
บุหรี่ละหนึ่ง
นาย
อะไร
นายรักเราไหม
ล้างดี
รักแค่ไหน
ล้างมากกว่าตัวเขาอีก <laughs> ไอ้มันคือท่าอะไรวะ เอ้ยกูนึกว่าท่านี้ปั่นแล้วแม่งท่านี้แม่งปั่นไปอีก
ถ้าทีมเต้นรถแห่บอก
ลอง
นายยืนนิ่งๆหน่อย
ไม่เย็น
เร็ว
อ่าโอเคโอเค
โอเคนายเก่งมากทีม
ฮะ
เขา <laughs> รู้ไหมทำไมเขาพูดว่านาย
ทำไม
เพราะว่าเขาแกล้งตัวฮ่าฮ่า
มา ว่าแล้ว
สรุปตัวมีคนคุยชื่อมิ้นจริงเหรอ
มี มี
เขาเดามั่วก็ยังเดาถูกเลย
<laughs>
ไอ้สัตว์
เออเขาเรียกว่าอะไรเขาเคยแบบเขาเคยผ่านมาในชีวิตเฉย
เออเขาเดี๋ยวเขาก็ผ่านออกไปจากชีวิตทีมละ
ๆไม่ผ่านไม่ผ่านหรอก
ผ่านกำลังจะผ่านแล้ว
ไม่ผ่าน <laughs> เปิดหาไม่ดูด้วยวันนี้จะไปเหรอ
หำเล็ก
ล่อง
ตัวบ๊ายบายคนดูดี
บ๊ายบายครับรักคนดูเด้อ
ไม่รักเขาเหรอ
รักดิ รักมากแต่
เฮ้ เวลาคนดูนู่น
เอ้า ด่าแล้วทีมเลือกอะไรได้บ้างอ่ะ อ่ะให้คนดูดูดิแล้วทีมเลือกอะไรได้บ้างถามจริง
ไปหาเฟซคนชื่อมินมาให้ด้วย
อืม
จบเกมน่ะเออออยด้วยตัว ไอ้สัตว์
โอ้จำไม่ได้
ไม่เขาจำได้ทุกคน
เขาจำไม่ได้หรอก
เออช่างตัวสิ